วันนี้มาทำลาบหมูนะครับลาบหมูหม้อใหญ่ๆเลยครับวันนี้จะทำออกขายหน้าร้านด้วยนี่คือสูตรที่ทำออกขายเลยครับผมก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องเราด้วยนะครับใครที่กดให้แล้วขอบคุณมากๆเลย มาทอดพริกแห้งแล้วก็ตักพักเก็บไว้ก่อนนะครับผม เตรียมไว้โรยหน้า แล้วก็มาต้มน้ำเดือดๆนะครับต้มหมูบด4 กิโลที่เราเตรียมไว้ มาเทใส่กระทะเลยครับกระทะที่เราต้มน้ำร้อนไว้นิดหน่อยนะครับแล้วก็เทหมูบดลงไปเลย เอามาตักเก็บไว้ก่อนนะครับวันนี้เราใช้หมูบด4 กิโลนะฮะ แล้วก็มีตับหมู1 กิโลตับหมูเราล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาลวก พอไม่ต้องสุกมากนะครับเดี๋ยวมันจะแข็งและเหนียว แล้วก็ตักใส่เลยครับตักมาใส่รวมกันใส่ใบมะกรูดด้วยนะตอนต้มจะได้ไม่คาวนะครับ แล้วหนังหมู1 กิโลครับผม หนังหมูหั่น จะซื้อมาหั่นเองหรือให้เขาหั่นให้ที่ตลาดก็ได้ครับมีหมดเลย ต้มไม่ต้องเปื่อยมากนะเดี๋ยวมันจะเละนะครับผม ดูแค่หนังหมูก็น่ากินแล้วครับผม หนังหมูเราใช้1 กิโลนะครับ พอต้มเสร็จสรรพเรียบร้อยทั้ง3อย่างก็เทเลยครับข้าวไอ้พริกป่น อันนี้ปรุงได้เลยครับตามใจชอบเลยอันนี้เราใช้ผงปรุงรสนิดหน่อย ผงปรุงรสเสร็จก็ตามด้วยน้ำตาลครับผม ลาบไม่ต้องหวานมากเอาน้ำตาลนิดเดียวก็พอ เกลือครับผม แล้วก็ผงนัว ตามด้วยน้ำมะนาวครับผม น้ำมะนาวใส่เยอะๆหน่อยนะเน้นเปรี้ยวครับผมเผ็ดเปรี้ยว ใส่น้ำมะนาวลงไป พอครบทุกอย่างแล้วก็จัดการเลยครับผม คลุกเคล้าให้เข้าเนื้อ เมนูนี้ทำง่ายๆครับ แต่ขายดีครับแซ่บด้วย กินกับอะไรก็อร่อย พอได้ที่ก็ชิมดูครับผมขาดเหลืออะไรก็เติมลงไปนะครับ แล้วหั่นผักชีฝรั่งแล้วก็ผักชี2อย่างแล้วก็ด้วยหอมแขก ซอยเราใช้ครึ่งกิโลนะครับครึ่งกิโลเราก็เทลงไปเลยครับ โอ้โห กลิ่นนี่หอมเลย ข้าวคั่วครับปิดท้าย เราจะใช้ข้าวคั่วปิดท้ายนะครับใส่ก่อนแล้วมันจะแฉะ
ได้ถ่ายตอนเทให้มันจบ
ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ แล้วก็เทลงหม้อเลยพร้อมขายแล้วครับวันนี้ แล้วก็นี่ครับมาโรยหน้าด้วยใบสะระแหน่แล้วก็พริกทอดที่เราทอดเตรียมไว้ ก็ปิดฝาพร้อมขายนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามให้ช่องเราด้วยกราบขอบพระคุณล่วงหน้าเลยบ๊าย